ถึงเรื่องที่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครคือเรื่องของศิลปะในช่วงคอลัมน์
ค่ะ
Good Idea ในวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศการวาดรูปบนเรือที่ล่องไปตามแม่น้ำนครชัยศรีนะครับโดยมีจิตรกรชื่อดังอย่างเป้สีน้ำสาธิตการวาดภาพให้กับผู้ที่มาเรียนไปติดตามชมกันครับ
วิถีแห่งการวาดรูปไม่ได้จำกัดวงแคบแค่การวาดรูปอยู่ในบ้าน หรือว่าในสตูดิโอเท่านั้น การพาตัวเองให้หลุดพ้นจากบรรยากาศเดิมๆล้วนช่วยเพิ่มอรรถรสความสนุก ขณะตวัดปลายพู่กันบรรเลงสีสันลงบนกระดาษ เป้สีน้ำศิลปินผู้มีทักษะด้านศิลปะหลากแขนง ผุดไอเดียจากกิจกรรมล่องเรือวาดรูปริมแม่น้ำนครชัยศรีเพื่อให้ผู้ที่มาเรียนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ได้ใช้สายตาสัมผัสกับแสงแห่งท้องฟ้า ใบหญ้า และสายน้ำที่ทอแสงกระทบแดด ทั้งยังได้เห็นชีวิตของคนริมน้ำ เห็นความจริงที่แฝงเร้นอยู่ในธรรมชาติ ปล่อยอารมณ์ให้เพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ที่สำคัญคือมองตัวเองในอีกมิติของความคิด
ใช่ มันทำให้เขาเห็นวิถีชีวิตเห็นธรรมชาติ โดยเฉพาะเห็นตัวเอง มากขึ้น เนื่องจากกิจกรรมการวาดรูปนั้นอยู่กับตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ ติดต่อสื่อสารกับดวงตาที่เห็น มีปฏิสัมพันธ์กับมือ ใจตัดสินปาดป้าย แก้ไข แค่นี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วที่เราได้เอากิจกรรมเหล่านี้ทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ความจริงที่ผ่านทางตา มนุษย์มีภายนอกภายในตาเนี่ยถือว่าเป็นภายนอก การรับรู้การมองเห็นสิเป็นสิ่งข้างในเป็นสิ่งภายใน ฉะนั้นมันก็จะเกิดระบบอะไรขึ้นมาสักอย่าง ที่จะทำให้เรามีมิติทางความคิด จบลงตรงที่กล้าตัดสินใจสิ่งยากๆมันเกิดได้วิธีคิดนี้ถ้าเราอยู่กับการวาดรูป เนื่องจากเราอยู่กับความเป็นจริงแล้วต้องตัดสินใจ ไม่งั้นแดดก็เปลี่ยนไปแล้ว อะไรอย่างนี้
ไม่เพียงแค่สอนวาดรูปถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านทฤษฎีการใช้สี หากยังหยิบกีตาร์มาเล่นคลอเคล้าเสียงเพลง บอกเล่าความสำคัญของแม่น้ำซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิต
เป็นร่มเงาคอยคุ้มภัย ให้เธอคอยให้ลมหายใจ แก่เรา
ชลดาเตียวสุวรรณนักเขียนเจ้าของนามปากกาเพลงดาบแม่น้ำร้อยสาย หนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมเล่าว่า การออกมาวาดรูปสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดล้วนช่วยกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ
อย่างนี้ พอออกมาในที่โล่งๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า อะไรต่างๆเนี่ยมันชวนให้เราวาดเช่น ต้นไม้ก็ชวนแม่น้ำก็ชวนเลยค่ะฟ้าแล้วก็แสงแดดทุกอย่างแสงเงามันชวนให้เราวาดมันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าอยากจะวาดรูปแล้วก็สร้างความสุขความเพลิดเพลินความ สุขเฉพาะตัว ค่ะ
การวาดภาพบนเรือประมาณ 3 ชั่วโมง นอกจากจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้ว ยังปลุกเร้าให้ผู้ร่วมกิจกรรมเห็นความสำคัญของแม่น้ำทางอ้อมด้วย นับเป็นอีกหนึ่งกู๊ดไอเดียที่ช่วยให้คนสนใจเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น
เรื่องของศิลปะกับธรรมชาตินี่มันช่วยให้มนุษย์สามารถหลีกออกมาจากความวุ่นวายของสังคมได้นะฮะ
ใช่แล้วก็ทำให้เราจิตใจสงบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่